เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนเปิดจอหลายๆจอเพื่อเอาไว้ฟาร์มเกมหรือว่าเปิด auto farm ในเกมเอาไว้ ทำตามผมได้เลย เข้าไปที่เว็บของผมนะฮะ แล้วก็ กดผิด ให้ทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ NOW GG ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ผม ใช่ แล้วก็จะค้นหา ว่า NOW GG แบบนี้ แล้วก็กดเกมออกไป หน้าจอแรกจะ เนี่ย ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นใน Android OS แล้วก็จอที่2รอมันแป๊บนะครับ แล้วก็มาเพิ่มอีกจอหนึ่ง พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็ไปเปิดอีกจอหนึ่ง อันนี้ผมพากทีหลังนะครับ มันเลยเนี่ย คลิปมันนาน อยากให้คลิปมันจบเร็วเลยมาพากทีหลัง ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งจอแล้วก็ น่าจะเลือกเป็นแกรนนี่นะ ใช่ แล้วก็อีกจอหนึ่งน่าจะต้องเลือกเป็น เนี่ยบ๊อบบี้ นี่ บ๊อบบี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ อีกจอหนึ่งเลือกเป็น Minecraft Test ให้เลือกเป็น Minecraft Test เนี่ย Trick ไอ้เหี้ยกูอ่านอังกฤษไม่เก่ง ขอโทษนะขอโทษ แล้วก็มาถึงหน้านี้แล้วให้ทุกคนโหลด Microsoft Launcher นะ Microsoft Launcher แล้วก็ไปอีกจอหนึ่งให้ทุกคนกดตามนี้นะ แล้วก็ลบ แล้วก็โหลด Microsoft Launcher นะ แบบนี้นะ แล้วก็ติดตั้ง บ๊อบบี้ยังไม่เข้า ก็ Minecraft ยังไม่เข้าเลย มาติดตั้ง Microsoft Launcher ก่อน เสร็จแล้ว สามารถเล่น 10 จอได้นะ แต่นี้ทำให้ดู 5 จอก่อน ถ้าผู้ติดตามครบ 300 เมื่อไหร่จะค่อยสอนทำ 10 จอนะ แล้วก็ ทำตามคลิปได้เลยไอ้นี่เคยสอนไปแล้วน่าจะไม่ต้องสอนอีกแล้วแหละ ถ้าอยากรู้วิธีก็ไปดูคลิปหลังได้นะ แล้วก็ Minecraft เนี่ยให้โหลดไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็เข้า Play Store แล้วก็ไปลง Microsoft Launcher Bobby ก็กดไปที่รูปเนี่ย เดี๋ยวลบ Microsoft แล้วก็ให้พิมพ์ว่า Play Store นะครับ นี่ Play Store แล้วก็กดเข้าได้เลย เสร็จแล้วหนึ่งจอ แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์ว่า Microsoft Launcher เหมือนเดิม พอติดตั้งเสร็จแล้วกด Open แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผู้ติดตามใน YouTube ครบ 300 เมื่อไหร่เนี่ยจะสอนเปิด10จอนะ แต่ตอนนี้สอนแค่นี้ก่อน ทุกคนสามารถเอาไปเปิด Auto Farm Blox Fruits ไว้ได้นะ หรือว่าจะเล่นเอาไปเปิด map ใหม่เนี่ยFruit Mario ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปฟาร์มเกมอื่นก็ได้นะ นี่ตอนนี้ก็เปิดได้5จอแล้วนะ แล้วก็ แค่นี้ก่อนเปิดแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ สอนแค่นี้ก่อนถ้าผู้ติดตามครบ 300 เมื่อไหร่เดี๋ยวจะสอนเล่นและสอนเปิด10จอ ก็ต้องรอผู้ติดตามครบ300ก่อนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามใน TikTok ให้ครบ 1,000 ด้วยนะบาย